สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมจูนพรบงกฎนะคะ ผู้บริหารศูนย์นุชฟอร์ไลฟ์กาญจนบุรีนะคะ วันนี้ก็มาอีกหนึ่งเคสนะคะ คือเคสของตะไคร้นะคะ ตะไคร้พันธุ์เกษตรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามพี่กันว่า ใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วตะไคร้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไง ไปในทางที่ดีขึ้นยังไงนะจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีอีกครั้งนะคะ
ครับ
ไม่ทราบอ่ะ ขอให้แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งอ่ะพี่ผู้ชายก่อนค่ะ
ผมนายอนงค์เก็บนีครับ เจ้าของไร่ตะไคร้ครับ
ค่ะ นี่นะคะ คุณอนงค์อันนี้ของพี่เขาค่ะ ของพี่อนงค์ค่ะ พี่อะคะ
ปานีเกตมณีค่ะ
พี่ปราณีเกตมณีเนอะเราเจอกันมาครั้งหนึ่งแล้วในเคสของ
ครับ
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวนะคะ คราวนี้ในถั่วฝักยาวสำเร็จไปละ นะคราวนี้เราอยากจะพามาดูตะไคร้ ตะไคร้จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อการลงหัวหรือหัวเขาใหญ่ๆหรือตัดขายได้เนี่ยมันกี่เดือน
สี่ถึงห้าเดือน
สี่ถึงห้าเดือนใช่ไหมคะ พี่เคยปลูกมาไหม
ก็เคย
เคยใช่ไหมคะ
เคยครับ
ทำมาหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ครั้งนี้พี่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์ฉีด
ใช่
เนอะพี่ใช้สูตรไหนฉีดกันบ้าง คือหมายถึงว่าพอเราลงตะไคร้ครั้งแรกอะเราเรามาปัก
สองสูตรเนี่ย
ปักตะไคร้ก่อน ก็คือว่าเอาตะไคร้มาปลูกเป็นกอกอให้มันแตกใบใหม่
ให้มันแตกใบใหม่ ครับ
พอมันแตกใบใหม่แล้วพี่เริ่มใช้สูตรไหนฉีดบ้าง
สูตรหนึ่งกับนุชแปด
สูตรหนึ่งกับนุชฟอร์ไลฟ์แปดก็คือว่าสูตรหนึ่งก็คือช่วยในการเจริญเติบโตนะคะต้นอวบอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็นุชแปดก็คือสารต้านทานเชื้อรานะคะ ป้องกันเชื้อรานะคะ แล้วคราวนี้พี่ก็ใช้ปริมาณไหน เหมือนถั่วเลยไหม
เหมือนถั่ว
เหมือนถั่วเลย
ห้าสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
ห้าสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะคะ พี่ก็ฉีดพ่นไปทางใบใช่ไหม
ที่ทางใบ
เป็นละอองนะคะ เพราะว่าเราเป็นสาร
ไม่หรอ
เป็นละออง
อาหารทางใบเนาะแล้วแล้วพี่สังเกตว่ายังไงว่าตะไคร้มันเป็นยังไงมันแตกกอหรือว่า
แต่กอแต่กอดีอะ
แตกกอดีแล้วไวรู้สึก
ครับ มันเขี้ยวด้วย
เขียวด้วยแต่กอไวด้วยเนาะ
สามเดือนค่ะจะท่วมหัวแล้วเนี่ย
นี่นะคะตะไคร้สามเดือนนี่เราพยายามยืนที่สูงกันแล้วนะคะ เพราะว่าเรากลัวตะไคร้จะกลบเรา <laughs> นะคะ นี่คือสามเดือนแต่รู้สึกว่ากอพี่มันแน่นนะ
ครับ
แน่นทุกกอนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลำใหญ่อ่ะคือต้นเขาใหญ่อ่ะ ธรรมดาแต่ก่อนเคยทำอ่ะสามเดือนได้อย่างนี้ไหม
อยาก
ยังฮะยัง
ยังใช่ไหมยังค่ะท่านผู้ชมคะเนี่ยกอใหญ่ขอบอกเลยนะคะกอใหญ่มากนะคะคราวนี้พี่เอ่อตอนเนี้ยพี่ฉีดทุกกี่วันอะ
ยังครับ ก็
ประมาณ
ตะไคร้ก็จะ สองอาทิตย์
สองอาทิตย์ก็จะเริ่มฉีดทีหนึ่งสองอาทิตย์ฉีดทีหนึ่งก็ไม่เปลืองนะ
ไม่ไม่ไม่ฉีดบ่อย
ไม่ไม่ฉีดบ่อยเนาะแล้วมันก็ เออพวกตะไคร้นี่มันมีโรคของเขาไหม
มีอะ
โรคอะไร
มีจะ
ลา
กาบเหลือง
ลากาบใบแห้งอะไรเงี้ยใช่ไหมถูกต้องไหมนุชแปดเราเอาอยู่ไหม
ๆ
เอาอยู่นะคะ
ต้นสวย
ก็คือต้นสวยแล้วเขาไม่ค่อยเป็นอะไรนะคะท่านผู้ชม ก็คือว่านุชฟอร์ไลฟ์แปดเนี่ยที่พี่ฉีดทุกครั้งอะที่พี่ฉีดอะทุกสองอาทิตย์อะมันช่วยป้องกันตรงนี้ไว้
กับฉลา
เนอะแล้วเป็นที่น่านะเอาอยู่นุชแปดเอาอยู่พี่จูนลืมถาม
เอาอยู่
เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อยู่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีค่ะ
ค่ะอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะคะ คราวนี้เนี่ยตะไคร้เนี่ยสามเดือน แล้วพี่ก็ยังฉีดทุกสองอาทิตย์ อีกสิบห้าวันฉีด แล้วพอห้าเดือนพี่เก็บเลย
ค่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นแม่ค้าเองด้วย
ค่ะขายไปขายเอง
ไปขายเองด้วยนะคะท่านผู้ชม
ทำเองขายเอง
นะทำเองขายเองเนาะแต่เก่งมากเลยทำเกษตรหมุนเวียนนะคะตะไคร้เนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือเรื่องหนอนกอ
ใช่
นะคะ ไม่ทราบว่าเราปลูกมาเนี่ยเข้าสามเดือนละ ใช้นุชฟอร์ไลฟ์ตั้งแต่เริ่มแรก เจอมันเจอบ้างไหมคะปัญหาเรื่องหนอนกอ
นี่นี่มองยังไม่เห็นเลยนะเนี่ย
ยังไม่เห็นเลยใช่ไหมคะ
ยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นเลย
ยังไม่เห็นเป็นเพราะอะไรอะพี่ เพราะพืชมันทำไมนะ มันแข็งแรงไหม
สมบูรณ์ต้นสมบูรณ์
มันสมบูรณ์ ใช่ไหม
ต้นสมบูรณ์
ดังๆเลยค่ะพี่
ต้นมันสมบูรณ์
ต้นสมบูรณ์นะคะแสดงว่าต้นเขาสมบูรณ์ก็ทุกอย่างมันก็จะเข้ายาก ถ้าเจอปัญหาเราก็แก้ง่าย อันนี้พี่ธรรมดาแล้วอ่ะ เออเขาตัดขายเนี่ยเขาเน้นเรื่องน้ำหนักกันใช่ไหม
ใช่
นะ ต้นใหญ่น้ำหนักดีเนี่ย ถือว่า เราประสบผลสำเร็จ แล้วพี่คิดว่าเนี่ยตะไคร้พี่ก็ทำมาหลายรอบ รอบเนี้ยพี่คิดว่าของพี่น้ำหนักดีกว่าเก่าที่เคยทำมาไหม
น่าจะดีกว่าเก่า
ดีกว่าเก่าใช่ไหมมั่นใจไหม
มันจะ
มั่นใจนะคะท่านผู้ชม นี่ก็คือผลพวงของนุชฟอร์ไลฟ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ พี่ก็มีหน้าที่ฉีดกับขาย
ครับ
นะ
เอาผมผมมีหน้าที่
นะ
ขับรถ
ฉีดกับขับรถ
ฉีดกับขับรถนะคะ
<laughs>
สรุปว่าจูนอยากรู้ว่าพี่ถามจริง ๆ ว่านุชฟอร์ไลฟ์ที่พี่ใช้กันอยู่เนี่ยกับพืชผักที่พี่ใช้ทุกอย่างเลย มันคุ้มค่ากับการลงทุนไหม
คุ้มค่ะเขาเขามองว่ามันแพงแต่ว่าเราใช้เนี่ย
อ่า
ได้สิบถังเนี่ยชุดหนึ่งได้สิบถัง
ใช่
แต่เราไม่ต้องใช้อย่างอื่นอ่ะใช้แค่สามอย่างเนี่ย
ค่ะเนาะ ใช้สามอย่างเข้าไร่ได้เลยแล้ว สิบถังสองร้อยลิตร ชุดอย่างเงี้ยนะคะ ขนาดห้าร้อยซีซีนะคะท่านผู้ชม นุชฟอร์ไลฟ์หนึ่งช่วยในการเจริญเติบโตนะคะ การแตกกอ การแตกแขนง ความเขียว ความอุดมสมบูรณ์ ระบบต้นรากใบนะคะ นุชฟอร์ไลฟ์สองนะคะ อันนี้นุชฟอร์ไลฟ์สองเนี่ยช่วยในเรื่องน้ำหนัก นะคะ ช่วยในเรื่องน้ำหนักกลิ่นสีรสชาติได้ด้วย นะคะ แล้วนุชฟอร์ไลฟ์แปดเป็นสารต้านทานเชื้อราป้องกันการเกิดเชื้อรานะคะ ทุกรา
ปลา
นะใช่ไหมขนาดห้าร้อยซีซีสามขวดเนี่ยจะบอกว่าพี่เข้าไร่ได้เลยแล้วสามารถผสมน้ำได้เท่าไหร่นะพี่ สิบถัง
สิบถังสองร้อยลิตร
นี่เห็นไหมถ้าหารออกมาไม่แพงนะ
ไม่แพง
ไม่แพงเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับตะไคร้ไม่รู้จะถามอะไรท่านผู้ชมเพราะว่าพี่เขาได้ดีจริงๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่จะกวนนะคะ ก็เลยมาขออนุญาตพี่เขาเผยแพร่ความรู้ในเรื่องตะไคร้พันธุ์เกษตรนะคะ ถ้าอยากได้เอ่อตะไคร้ที่มันดี และสามารถเก็บได้ก่อนกำหนดอ่ะ มาหาเรา นะคะยังไงแล้วถ้าเกิดว่าสมมติเพื่อนๆเขามือใหม่หรือมือเก่าก็แล้วแต่อยากจะปลูกตะไคร้ได้ใหญ่อย่างเงี้ยสามเดือนเนี่ยให้มันใหญ่ๆเลยอะนะให้มันได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วไม่มีหนอนกอไม่มี
เวลา
จะได้
เชื้อราสามารถโทรมาหาพวกพี่ได้ไหม
ได้
ได้นะคะพี่บอกเบอร์เลยจ้ะ
ศูนย์หกสาม
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง
ค่ะนี่ก็คือเบอร์พี่ปราณีกับพี่อนงนะคะคือสามารถโทรมาปรึกษาได้ว่าปลูกยังไงอาทำอะไรยังไงเนาะปรึกษาการเกษตรกรเหมือนกันเนาะชาวไร่เหมือนกันทุกคนได้ดีเราก็ดีใจใช่ไหม นะคะอย่างวันนี้จูนก็ขอขอบคุณพี่เหมือนกันนะคะที่ให้จูนมาเผยแพร่ความรู้นะคะคราวนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะทราบว่านุชฟอร์ไลฟ์มีขนาดไหนบ้างเรามีขนาดชุดทดลองนะคะขนาดหนึ่งร้อยซีซีขวดเล็กเนาะแล้วก็ขนาดใหญ่ของเราห้าร้อยซีซีนะคะสามารถโทรมาถามโปรโมชั่นกับจูนได้เลยนะคะจูนจัดโปรอยู่ทุกเดือนถามพี่พี่จริงไหม อืมนะคะจูนดูแลนะแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาไปด้วยช่วยกันดูแลไปด้วยนะคะโทรมาได้ที่เบอร์นะคะศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์อีกเบอร์นะคะศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม เก้า แปด สอง เก้าโทรมาหาจูนได้เลยค่ะยินดีให้คำปรึกษาซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรเราบอกต่อแล้วเรามีความรู้สึกดีนะคะนะคะวันนี้เราก็ฝนก็จะมาอีกรอบสองเพราะฉะนั้นเราต้องขอลากันตอนนี้เลยนะคะขอลาท่านผู้ชมไปด้วยนะคะขอบคุณพี่ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะลาท่านผู้ชมพร้อมกันเนาะ พี่พูดน้อยหนูพูดเยอะ <laughs> โอเคค่ะลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ